ก็ ครบ รอบ 104 ปีสำหรับโรงเรียนปิยมหาราชลัยนะครับโรงเรียนปิยมหาราชลัยเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ของจังหวัดนครพนมนะครับก่อตั้งในปี 2452 นะครับขณะนี้มีผู้บริหารโรงเรียนรวมแล้ว 19 ท่านนะครับซึ่งผู้บริหารปัจจุบันก็คือท่านผู้อำนวยการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์นะครับซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนปิยมหาราชลัยคนที่ 19 นะครับและปีนี้ 104 ปีราตรีฟ้าชมพูนะครับก็ได้ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าปิยมหาราชลัยนำโดยท่าน นายก ดร.วิทยาอินาลานะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปิยมหาราชลัย ซึ่งทุกๆปีนะครับก็จะมีการจัดงาน ราตรีฟ้าชมพูนะครับซึ่งปีนี้ก็ได้จัดงานใหญ่นะครับ ขณะนี้นะครับพิธีกรผู้พี่นะครับขอคารวะท่านด้วยความจริงใจนะครับท่านผู้ในการสมชัยสังเกิดมาแล้วนะครับปล่อยให้ผมว้าเหวตั้งนานนะครับว้าเหวตั้งนานเดี๋ยวท่านอาจารย์สวงขอไมค์ให้กับท่านพิธีกรผู้พี่หน่อยนะครับวันนี้เหงาไปตั้งนานนะครับ เข้าสู่บรรยากาศแล้ววันนี้
ครับก็ขอบคุณท่านผอ.สมพงษ์นะครับที่ไม่เรียกพิธีกรอสวครับ
สวแปลว่าเป็นผู้สูงวัย
ผู้สูงวัย
ผู้สูงวัย
เป็นไง
วันนี้เหงาอยู่คนเดียวก็คิดว่ายังไงต้องอาศัยพี่ใหญ่แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวผมไม่อยากมาประกบเพราะว่าผมหล่อสู้พอสมพงษ์ไม่ได้
ครับผม
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก็ขออนุญาตทักทายนะครับ104 ปี ราตรีฟ้าชมพู นะครับซึ่งปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มและก็จัดหนักนะครับอย่างที่ทุกท่านได้รับทราบกัน กิจกรรมของเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ โรงเรียนปิยมหาราชาลัยนั้นโดยท่านสมาคมศิษย์เก่าจังหวัดนครพนมนะครับนายกสมาคมดร.วิทยาอินาลานะครับ
เป็นมาแล้ว2 สมัยนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเป็น
2 สมัย
ก็ในข้อบังคับไม่ระบุว่า กี่สมัย
อยู่ได้เรื่อยๆ
ครับก็คงจะเป็นนายกขวัญใจตลอดกาลสำหรับเราชาวปิยะมหาราชลัยนะครับ
กิจกรรมเรามีตั้งแต่เช้าเลยนะท่านผอ.สมพงษ์และก็นี่เพิ่งเลิกเมื่อสักครู่นี้เองกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมสัมพันธไมตรี
ผลเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ผลก็เสมอกันแน่นอน
เสมอกัน
ถ้าไม่เสมอเราก็จะไม่เลิกนะครับ ระหว่างปิยะ12ซึ่งนำโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับประธานรุ่นปิยะปี 12พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับและก็ ปะทะกับรุ่นปี 17นะครับท่านดร.วิทยาอินนาลานะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าปิยมหาราชาลัย
ซึ่งทางปิยะ 12 และ 17 นี่ก็จะร ทีมฟาดแข่งกันเป็นประจำทุกๆปี
ทุกปีครับ
นะครับ
ต่อไปเห็นท่านสววิทยาบอกว่าจะมีรุ่น 2 3 จะมาเทคโอเวอร์แล้วว่าอย่างนั้น
ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศแห่งพิธีเปิดนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนสำหรับท่านที่จะรับโล่นะครับซึ่งโล่ที่เราจะมอบวันนี้มีทั้งหมด 16 โล่ด้วยกันนะครับก็ขอเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ท่านได้ ไปแจ้งความประสงค์นะครับสำหรับท่านผู้ใหญ่ ก็ขอความกรุณาท่านได้ส่งผู้น้อยนะครับไปรายงานตัวหรือแจ้งกับผู้เจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าอีกสักครู่ก็เข้าสู่พิธีเปิดแล้วนะครับก็ขอให้ท่านได้ รายงานตัวสักเล็กน้อยนะครับเผื่อว่าเราจะได้จัดเตรียมนะครับทั้งโล่และก็ช่อดอกไม้แสดงความยินดีวันนี้นะครับ
ท่านผอ.สมพงศ์ครับ ครับผม ปกตินะครับงานราตรีฟ้าชมพูหรืองานศิษย์เก่าที่ไหนๆก็ตามที่